มาก อ่ะนอนก่อนแล้วขึ้นมาตัวอีกทีนึง ตัวเขาก็จะขีดไปทีละตัวท่าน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  อ่ะหลอดนึงแล้ว ไม่เจออีกเก็บไว้ก่อนแล้วก็เขาก็มากากบาทอีกทีนึง รอบที่สองทุกตัว ยังแปลครบไหมไม่ได้ไอ้ไม่ได้มั่นใจเป็นตกจานอีก ถ้าตรวจขนาดนี้ไอ้นี่เสร็จแล้วส่งไม่ตรวจทานสักตัวนึงมั่นใจมากไม่รู้เองตัวเองไม่โตไม่เอกตกตรงไหนบ้างก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยอ่านของตัวเองสองสามรอบเลย เงี้ยไม่ตรวจทาน ที่ตรวจไปตรวจมาอ้าว ตก ตัวนั้นหายตัวนี้หายตัวนี้ลืมแปลมันก็เจอบางทีมันต้องฆ่าทุกตัวเลยว่าตัวไหนลืมแปลตัวไหนลืมแปลบ้างเนี่ยดังนั้นเราไม่มีทางจะตกประโยคหรอก เราผิดแปลผิดเองอ่ะ ประมาณนี้แหละแต่ทุกวันนี้คือไม่เคยตรวจทานเสร็จแล้วส่งเลย มันก็เป็นเช่นนี้แหละ โอเคครับเปิดหนังสือไปหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็เป็นจริงที่สาม ของครั้งที่ เท่าไหร่ สิบเอ็ดแล้ว เรื่องติริยสาวกวัตถุ เอาเรื่องแห่งสาวกของเดรัจฉี สถานพระศาสดาวิหารโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอารัพะทรงปรารภ ติด ติทิยสาวเกซึ่ง สาวกของเดรัจฉีทั้งหลายกเทสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอันนี้ติว่าอวัชเชดังนี้เป็นต้น ที่ดังจะกล่าวโดยพิสดารเอกสมิงสมเยในสมัยหนึ่งอัญญติทิยสาวกา อันว่าสาวกแห่งอันว่าสาวกของกระไดของอัญญติรถีทั้งหลาย ทำไมที่สวานี่เห็นแล้วเห็นใครอัตโนปุตเต ซึ่งบุตรทั้งหลายของตนซึ่งบุตรทั้งหลายของตน เป็นยังไงจะปริวารีแปลตัวนี้ก่อน อ่าผู้เป็นไปกับด้วยบริวารผู้เป็นไปกับด้วยบริวารที่จริงแล้วมันน่าจะวางไว้ตรงนี้อย่างนั้นมันมองแล้วมันขัดตรงนี้มากเลยผู้เป็นไปกับด้วยบริวารเสร็จแล้วก็ อ่า กีระ มาเนผู้ เล่นอยู่เล่นอยู่กับใครปุตเตหิสัตทิงกับด้วย บุตรทั้งหลาย ปาสกานังของอุบาสกทั้งหลายสัมมาทิฏฐิกานังผู้มีความเห็น โดยชอบ อย่างแรกไม่น่ามีอะไร ต่อมา เมื่อเห็นแล้วทำยังไงเห็นทำไงนี่แปลตรงนี้ก่อนสัปปะทังสัปปะถังกาลยิงสุมันเป็นเหตุกัดก็ โยก ปุเตเข้ามา อ่าตัวเล็กไปเดี๋ยวหลวงตามองไม่เห็น อ่า เห็นยัง ยังบุตรทั้งหลายการยิงสู่ให้ กระทำแล้วสัพพถังซึ่งการสบถอิติว่าฉะนั้นตัวที่เปิดอิติคือตัวนี้ว่า ประโยคแรกเป็นประโยคกรรมวาจก สมณะ อันว่าสมณะทั้งหลาย สักยปุตยาผู้สักยบุตรนี่โวตัวนี้เป็นตัวนวิตานะโวอันเจ้าทั้งหลายณ วันทิตภา ไม่พึงไหว้นี่เป็นกรรมวาจกกิตบทกรรมวาจกประโยคต่อมานี่ ไม่มีตัวประธานเอ้ยไม่มีตัวประธานเลยแล้วก็ กิริยากุมภาคเป็น อะไรตภะนปุสกลิงฉะนั้นตัวนี้เขาก็จะให้เป็น ภาวะวาจก ก็หนุนตุมเหหิหรือโวมาก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง อ่าโวหรือตุมเหหิก็ได้อันเจ้าทั้งหลายปวิสิตพังพึงเข้าไปวิหารังสุวิหารเตสัง อ่าของนี้ สมนานังสังยปุตติยานัง แห่ง สมณะทั้งหลายผู้สังยบุตรเหล่านั้นณอปิ แม้หาไม่ได้อิติดังนี้ฉะนั้นประโยคนี้ภาวะวาจกนะโวคืออนาพีตกตาในปวิสิตพังปวิสิตพังก็คือ กิตบทภาวะวาจก อปิสัพก็อเปกถาเข้ากับนะ นัสสัพก็ปริเสธนัตถะส่วนเตสังก็ยก อ่าอันนี้มา หรือจะเอาแค่สมณนางมาอย่างเดียวก็ได้สักยปุตติยานังไม่เอาก็ อ่าเตสังเป็นชนะของสมณนางสมณนางก็เป็นสามีสมถะในวิหารังวิหารังก็เป็นสัมปาปุริยกรรมะในปวิสิตพังอิติสัพก็สรุปในสัพพทัง พอดังนี้เสร็จแล้วอย่าลืมอีกสองตัวข้างบนนี้เคหังอังคตากาลี ในการแห่งบุตรทั้งหลายมาแล้วสู่เรือน หนุนปุตตานังเข้ามาช่วยแปลหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว คุณความไม่สมบูรณ์ในการแห่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้มาแล้วสู่เรือน แล้วก็ เอกทิวสัง ในวันหนึ่งเตคารากายกเข้ามาอมฤตทั้งหลายเหล่านั้น กีรันตา เล่นอยู่ พหิทวาระโกฏกะสามันเต ในที่ใกล้ แห่งซุ้มแห่งประตูในภายนอก ในที่ใกล้แห่งซุ้มแห่งประตูในภายนอกแห่งอะไรเชตวะนัสสะ แห่ง พระวิหารชื่อว่าเชตวันแปลไหลไปเรื่อยไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจากไม่ได้สับเท่านั้นเอง ปิปาสิตาเป็นผู้ กระหายแล้วหรือหิวน้ำกันแหละอันนี้สูงได้เป็นแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็ใครส่งใครไปก็ยกธารกาเข้ามาคือเด็กหลายคน คือลูกของของอาจารย์เดรัจฉีนั่นแหละ ทารการว่าเด็กทั้งหลาย นี่ปะหินิงสุส่งไปแล้วเอกังอยู่นี่นะอาถาแปลก่อนครั้งนั้นถามว่าเด็กทั้งหลายส่งไปแล้วเอกังอุปาสกะทารกังซึ่งเด็กของอุบาสกคนหนึ่งวิหารังสู่วิหารเห็นไหมมันไปนิงสุมันเปิดไม่ได้ต้องใส่อะไรมาช่วยเปิดมัจจนีนะด้วยคำอิติว่า ตะวังอันว่าเจ้าอันตวาไปแล้ว ปิวิตวาดื่มแล้วปานิยังซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มเอทายกไปมา นี่เชตวันนี้นี่ในพระเชตวันนี้ ในพระเชตวันนี้ แล้วก็อาหะละอาหาราหิ จงนำมาอัมหากังปีแม้แก่เราทั้งหลายอย่างนี้ โสธารโกว่าเด็กนั้นปวิสวาเข้าไปแล้ววิหารังสุวิหารก็คือเด็กของอุบาสกจะยกเต็มก็ได้เอาว่าเด็กของอุบาสกนั้นเข้าไปแล้วสุวิหาร ไหว้แล้วสัตรังซึ่งพระสัตดาอโรเจสิกราบทูลแล้วตังทางซึ่งเนื้อความนั้นอัฏฐะทางนั้นสถานพระสัตดาอาหะตัดแล้วนั่งทารกังกะเด็กนั้นอิติว่าตวังเอวะ อันว่าเจ้านันเทียวปิวิตวา ดื่มแล้วปานิยังซึ่งนะบุคคลพึงดื่มขัตตวาไปแล้วเปเสหิจงส่งไปอิตเรปิโยธารเกขมาซึ่งเด็กทั้งหลายแม้เหล่านอกนี้อิทะเอวะฐานี ในที่นี้นั่นเทียวปิวรัตถายะเพื่อ เพื่อประโยชน์หรือเพื่อต้องการแก่อันดื่มปานิยังซึ่งนะอันบุคคลพึงดื่มอิติดังนี้ปานิยังก็เป็นวัตกรรมในปีวนะขีดเข้าคือศัพท์ยุปัจจัยถือว่าเป็นกริยานาม ก็รับซึ่งได้แต่อัฏฐายะก็ตัดทิ้งไป โส ใคร ปาสะทารโกอวเด็กของบาสกนั้นอากาสีได้กระทำแล้วตถา อย่างนั้น เตธารกาวเด็กทั้งหลายเหล่านั้นอาคันตวา มาแล้วปิวิงโซ ดื่มแล้วปานิยังซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่มสถาว่าพระสัตดาปโกสาปิตวา ยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วเตยกอะไร อาเลเกซึ่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็กเตตวา ตรัสแล้วธรรมกถาซึ่งธรรมกถาสปายังอันเป็นที่สบายเตสังธารกานังแก่เด็กทั้งหลายเหล่านั้น อันเนี้ยที่จริงแล้วมัน มันจะเป็นธารกานังมันจะเป็นสัมปทานะในเกษตรวาก็ได้นะแต่อันนี้เขาบอกว่าอันเป็นที่สบายแก่สบายแก่ดังนั้นเขาเลยมาเลือกเข้าใน สัมปทานะในสัปปายัง สบายแก่ก็ได้ ต่อมากัตตวา ทรงกระทำแล้วเตธารเกซึ่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นอาจารย์สติ อันนี้แปลเป็นวิกติกรรมะนะเพราะอยู่หน้ากัตวานี่ก็ทำแล้วซึ่งเด็กทั้งเหล่านั้นให้เป็นผู้มีศรัทธาอัน ไม่หวั่นไหว และกริยาภูมิภาคไม่มีตัวการวิกรรมะเลยต้องใส่มาด้วยก็คือ ทารกี ยังเด็กทั้งหลายต้องใส่มาด้วย ยังเด็กทั้งหลายปฏิฐาเปสี ให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วสรเนสุจะสีเลสุจะใน สรณะทั้งหลายด้วยในศีลทั้งหลายด้วย เตทารกายกมาอมเด็กทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วเกหานิสู่เรือนทั้งหลายสกานิอันเป็นของตนแล้วก็อโรเจสูง บอกแล้วตาถางซึ่งแล้วความนั้นมาตาปิตุนังแก่ มารดาและบิดาทั้งหลาย อัฏฐะครั้งนั้นมาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย เตสัง ทารกานังของเด็กทั้งหลายเหล่านั้น โทมนัสสัปปตา ผู้ถึงแล้วซึ่งความโทมนัสว่าฉะนั้นตัวปริติคือโทมนัสสะขีด ถึงนี่ไม่เอาความพูดถึงแล้วซึ่งความโทมนัสว่าฉะนั้นอิติศัพท์จะเป็นสรุปะในโทมนัสสะ กับอิศัพท์ว่า ปุตตกา อันว่า อันว่าลูกน้อยหรือบุตรน้อยทั้งหลายกะแทนคำว่าน้อยอันว่าบุตรน้อยทั้งหลายโนของเราทั้งหลายวิปณทิฏฐิกา เป็นผู้มีทิฏฐิอันวิบัติแล้ววิปณะกิตตปัจจัยมีคำแปลว่าแล้วด้วยเป็นผู้มีทิฏฐิอันวิบัติแล้วชาตา เกิดแล้วอิติดังนี้ฉะนั้นประโยคนี้ชาตาภูมิภาเป็นกิตวัตกัตวัจจก ปริเทวิงโส คร่ำครวญ แล้ว อัฏฐะครั้งนั้นมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลาย เขกา ผู้ชราปฏิปฏิวิสกา ผู้ อะไรนี่ผู้ชรานี่อะไร ผู้คุ้นเคยคุ้นเคยแปลว่าคุ้นเคย แล้วก็คันตวะ มาแล้วก็ตัตยิงสุ เอาแล้วธรรมังซึ่งธรรมเนสังยังไม่ได้แปลแปลช่วงนี้เนสัง ชนานัง แก่ชนทั้งหลาย เหล่านั้น ทำไม โทมนัสสะวูปสมนัตถายะเพื่อ ประโยชน์แก่อันยังความโทมนัส ให้เข้าไปสงบวิเศษนะเพื่อประโยชน์ตรงอัฏฐายะตรงนี้เพื่อประโยชน์แก่ อันยังโทมนัสให้เข้าไปสงบวิเศษ เตชนะอามาชนทั้งหลายเหล่านั้นนี่สุตวาฟังแล้วกระถางซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าว เตเตสังก็ยกมนุษย์สานังมา ของมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็ ต้องเปิด วัตวา กล่าวแล้วอิติว่า ประธานอิเมทารเกเป็นประธานได้ไหม ไม่ได้ทารเกมันถ้าเป็นประธานต้องต้องอิเมทารกา ประธานขึ้นมาจากตัวนี้ มยาวทั้งหลายนิยาเทสามะจะมอบถวายอิเมทารเก ซึ่งเด็กทั้งหลายเหล่านี้สมณศักดิ์โคตมะสาเอวะ แก่พระสมณะโคดมนัจเยาอิติดังนี้แล้วก็นยิงสุนำไปแล้ววิหารังสุวิหารมันเตนะยาติคะเรนะสัทธิง กับด้วยหมู่แห่งญาติ ใหญ่แล้วก็สถานพระสัตดาอโลเกตวา ทรงและดูแล้วอาสยัง ซึ่ง ทำอันเป็นที่ อะ อันนี้ไม่สบายนะซึ่งการเป็นที่อาศัย เตสัง ชนานางของชนทั้งหลายเหล่านั้นอันนี้คือเป็นยกชนานางเข้ามาเป็นสามีสมาธิในอาสยังซึ่งทำมันเป็นที่ อาศัยซึ่งทำเป็นที่อาศัยอาสยังก็สัมพันธ์ได้เลยตอนแปลหนุนทำมังทำมังเหมือนหนุนทำขึ้นมาเหมือนช่วยแปลแต่เวลาทำมันก็อาสยังกับพุทธกรรมในโอโลเกตวาไปเลย ทรงตรวจแลดูแล้วซึ่งทำมันเป็นที่อาศัยของชนทั้งหลายเหล่านั้นธรรมังเทเสนโต เมื่อทรงแสดงซึ่งธรรมอิมาคาถาภาสิได้ตรัสแล้วซึ่ง คาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า ประโยคแรกสัตตานี่เป็นตัวประธาน สัตตาอ่านว่าสัตว์ทั้งหลาย วัชมติโนมัชฌมติโน มติโนตัวนี้ก็คืออีปัจจัยของตัทธสัตติตัทิ มีคำแปลว่ามี อันว่าชนทั้งหลายผู้มี ความรู้ ว่าไม่มีผู้ใช่ผู้มีติผู้มีความรู้ว่ามีโทษอวัชเชในธรรมอัน ไม่มีโทษ นี่นะ มัตติโนนี่ออกก่อนนะผู้มีความรู้ว่ามีโทษอวัชเชในธรรมอันไม่มีโทษ ต่อมาอวัชชทัตติโนอันนี้เป็นนีปัจจัยแล้วไม่ใช่อีของตถาคตอันนี้เป็นนีต้องแปลว่าโดยปกตินี่อวัชชทัตติโนผู้เห็นว่าไม่มีโทษโดยปกติ วัชเช ในธรรมอันมีโทษ แล้วก็มิจฉาทิฏฐิสมาทา นา ผู้ถือเอาด้วยดีซึ่งมิจฉาทิฏฐิ คัจฉันติย่อมไปสุคติงสู่ ทุกติ ประโยคแรกนี่ มีขาดใจตรงไหนไหมอวัชชะอวัชอวัชเชตัวนี้ก็เป็นพินาธารในวัชมติโนเนี่ยผู้มีความรู้ว่ามีโทษในธรรมอะไรมีโทษแปลเหมือนว่าโยกในธรรมมาแต่ว่าตัวนี้ก็เอาเป็น พินาธารในวัชมติโนไปเลยหรือใครยกธรรมมีมาก็ได้อวัชเชวิตนะของธรรมีธรรมีก็เป็นพินาธารในวัชมติโน ตัวนี้มัชฌิมโนก็เป็นวิเศษณะของสัตตาตัวนี้ ส่วนตัวนี้มันมีปัจจัยแปลว่าผู้เห็นว่า ไม่มีโทษโดยปกติ เอาคำว่าโดยปกติก่อนแล้วก็วัชเทในธรรมอันมีโทษ ตัวนี้ก็เป็นวิเศษณะของสัตตาเหมือนกัน ส่วนวิชาที่ทัศมาทานานี่ผู้ถือเอานี่ก็เป็นวิเศษณะผู้ถือเอา ด้วยดี ถือเอามาจากไหนก็มาจากอานี่ไง อากับทาท่าเนี่ย เนี่ยลงยุปัจจัย เป็นอาทานเนี่ยแต่ว่าเป็นวิเศษณะของสัตตาที่เป็น อ่าปุงลิงผู้ก็เป็นอาทานา ส่วนสังก็พร้อมกับดี ฉะนั้นอาที่เป็นให้อาที่เป็นให้พอมีอาอุปสรรคอยู่หน้า จากให้ก็เป็นเอาแล้วก็แปลว่าถือเอา ก็แปลว่าผู้ถือเอา ด้วยดี ซึ่งมิจฉาทิฏฐิก็เป็นวิเศษณะของสัตตานี่แล้วก็ย่อมไปสู่สุคติ ต่อมาประธานประโยคที่สองสัตตาเช่นเดิมสัตตามสัตว์ทั้งหลาย นี่ยัตวารู้แล้ววัชชังวัชโตจะจะวางไว้หลังเลยถึงแม้จะอยู่ตรงนี้ รู้แล้วซึ่งธรรมมีโทษโดยความเป็นธรรมมีโทษด้วยอวัชชัง วัชโตจะ ซึ่งธรรมไม่มีโทษโดยความเป็นธรรมมีโทษด้วยแล้วก็สัมมาทิฏฐิสมาทานา ผู้ถือเอาด้วยดีซึ่งสัมมาทิฏฐินี่คัจติย่อมไป สุขติสุสุคติดังนี้ ประธานอยู่นี่สตา นี่วัชชังนี่กวุตกรรมในยตวาวัชโตก็เป็นตัตยาวิเศษณะในยตวา ส่วนอวัชชังตัวนี้ก็วุตกรรมในยตวาอวัชโตก็เป็นตัตยาวิเศษณะในยตวาจากสองศัพท์ก็ปะทะสมุจยถะเข้ากับวัชชังวัชโตและ อวัชชังอวัชโตส่วนยตวาก็ปุพพกาลกิยาในคัจฉันติตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นสาระของสัตตาเหมือนเดิมปกติก็สู่สัมปาปุญญกรรมในคัจฉันติ ดังนี้ แล้วก็ดู แก้อัด มันเจอแก้อัดที่เป็นแก้ที่เป็นสัตมีพัดเห็นไหมมันก็เป็นสัตมีพัดเลยแต่แล้วก็แปล อัโทอันว่า อิติว่า ก็ สัตมีพัดตัวแรกเป็นอิติลิงนี่ ในสัมมา ทิฏฐิอันมีวัตถุสิบ จะวางไว้ข้างหลังข้างหน้าก็ต้องใส่มาด้วยด้วย ต่อมา ภาษา กโยกสัมมาทิฏฐิยาตัวนี้มาแต่ว่าจะเป็นสถีพัฒนะอันนี้เป็นสัตมีพัฒตัวนี้ก็ภาษาสัมมาทิฏฐิยาอุปนิสยภูเตธัมเมจะ ในธรรม อันเป็นอุปนิสัยแห่งสัมมาทิฏฐินั้นเป็นแล้วด้วย เป็นแล้วต้องออกทีหลังเป็นแล้วต้องออกทีหลังเป็นงั้นเดี๋ยวภาษาที่โยกสัมมาทิฏฐิยาเนี่ยมันจะเป็นสามีสมาทานในอุปนิสัยถิไม่ได้ แต่เป็นแล้วต้องแปลทีหลัง ในธรรมอันเป็นอุปนิสัยแห่งสมาธิฐินั้นเป็นแล้วด้วยดังนี้สัทธาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทอิติว่าอวเชดังนี้ ก็ตถาวิจารณของปเทสุปเทสุนิทรณะในปัทสะ อวเชสรุปะในอิติอิติสัพสรุปะในปัทสะปัทสะนิทานยะและสามีสัมมัทะในอโถ แล้วก็ ทัสสะวัตถุกายะก็เป็นวิเศษณะของ สมาทิฏฐิยาเก็บ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ทัสสะตัวนี้ก็วิเศษณะของสัมมาทิฏฐิยาสัมมาทิฏฐิยาก็เป็นสามีสัมมันทะในอุปนิสยขี ส่วนอุปนิสยภูเตก็วิเศษณะของธรรมี ถึงเวลาเอาตัวนี้มาแล้วสมาธิยาก็ดีธรรมีก็ดี นี่มันคือตัวนี้ก็กินนาธาระในวัชมะติโน แล้วก็จะสองศัพท์ก็ประทะสมุทเจถะเข้ากับทัสสะวัตถุกายสมาธิยาและ ตัสสา สมาธิยาปนิสยภูเตธรรเมอิติศัพท์ก็สรุปะในอัตโทอัตโทลิงคทะ เอาในคาถามาช่วยเข้า อันนี้ มันคือตัวนี้มันเป็นพินาธาระในตัวนี้ พวกนี้ก็แค่ตัวนี้ ไม่มีที่เข้าอื่นแล้วอันนี้เข้าที่ไหน ก็ไปเข้าที่เดียวกัน ฉะนั้นการเข้ามาแก้ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วย ว่า ใช้คาถาเป็นที่เข้าเมื่อแก้อาจมันแก้เฉพาะบทเฉพาะคำ ไม่ได้แก้แล้วมีรูปประโยค รูปประโยคที่มีประธานเกียรติคุณค่าต้อง แปลอย่างนี้แล้วเข้าอย่างนี้ ไม่งั้นมันจะแก้แต่บทได้ยังไงอ่ามันต้องนั่นแหละต้องใช้วิธีการนี้ต่อมาเห็นไหมวัชฌมติโนตัวนี้ คือตัวนี้ นี่เขาแปลว่า อัตถวันว่าอิติว่า อุปนะมติโนเป็นผู้มีความรู้อันเกิดขึ้นแล้วอิติว่า อีทางก็ยกอะไรมา ยกอะไร กรรมัง คำว่ากรรมนี้มีโทษ นี่มันมันพูดถึงธรรมอยู่แล้วเนี่ย ธรรม แต่ว่าธรรมมันเป็นปุงลิงธรรมมันเป็นปุงลิงมัน โยกเดียวๆไม่ได้ มันต้องเป็นชาตังมาด้วย นี่ใส่สกัดชาตังมา นี่ผู้มีผู้มีความรู้อันเกิดขึ้นแล้วว่าอีทางธรรมชาติทางว่าธรรมชาตินี้วัชชัง เป็นโทษแล้วก็โหติใส่มาโหติ ย่อมเป็นอิติ ดังนี้แล้วก็อิติดังนี้แล้วก็วัฏศะแห่งบทอิติว่าวัชชมติโนดังนี้ เวลาสมันก็วัชชมติโนสรุปะในอิติ อิติอิติสัพสรุปะในปัทสะปัทสะสมิสมัทธะในอัตโถ แล้วก็เข้าประโยคแรกได้เลย ธรรมชาตังเสกตาในโหติ ขอไปอีกทางวิเศษของธรรมชาตังธรรมชาตังเสกตาในโหติโหติอายุบทจัตุวาจกวัชชังวิกติตาในโหติอิติสัพ อาการะใน อุปนะขีด ส่วนอุปนะมติโน ไอ้ตัวนี้คือทำอะไร นี่ นี่วิเศษของใคร อันนี้วิเศษของศาสตร์นั้นอุปนะมติโนคือตัวนี้ก็คือวิเศษของสัตตานั่นเอง ก็ไม่มีอะไรก็จบอิติสัพพตุรูปะนะโถอโถลิงคทะ แล้วก็ต่อมา มีแก้อัดไหม ไม่มี อ่าไม่มีเลยมาถึงตรงนี้เนี่ยไม่มีแก้อัดหมายถึงว่าไม่มีบทตั้งไม่มีบทตั้งก็เลยไม่ต้องตั้ง ก็แปลเข้าไปเลยปณะก็ อ่าอันนี้เราก็เพิ่มประโยคมาเพราะว่าปณะมันเป็นนิบาตต้นข้อความ การจะมีนิบาตต้นข้อความแล้วไม่มีรูปประโยคมันอ่ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้ฉะนั้นประโยคนี้ต้องใส่อะไรมา สัตตา กับ ผลติ ก็ สัตตาวัตทั้งหลายอวัชชะ ทัสสิโน เป็นผู้เห็นว่าไม่มีโทษโดยปกติ วัชเช ในธรรมอันมีโทษนี่แล้วก็วิสนะของตัวแรกก็คือทัสสะ วัตถุกะมิจฉาทิฏฐิสังขาเต อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่ามิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิอันมีวัตถุสิบ ด้วย นี่ตัวแรก แล้วก็ตัสสา ก็ยกตัวนี้มามิจฉาทิฏฐิยาอุปนิสยธรรมะ สังขาเตจะ อมฤตนับพร้อมแล้วว่าธรรมอันเป็นอุปนิสัยแห่งมิจฉาทิฏฐินั้น ด้วย แล้วก็โหนติย่อมเป็นและไม่มีดังนี้นะเพราะว่าไม่มีการเปิดมารัฐมันก็ปรศัพท์มันก็ยารัมภะสตาสิกตาในโหนติโหนติอายุจตุวาจก แล้วก็ อะไรบ้าง เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ทัสสะวัตถุกะมิจฉาทิฏฐิสังขาเตก็ดี อุปนิสย ธรรมสังขาเตก็ดีวิสัชนะของวัชเช วัชเชก็เป็นทินานทระในอวัชชะ ทัสสิโน เก็บไปก่อนตัสสะตัวนี้ก็โยกตัวนี้เข้ามาให้เหมือนกับตัวเนี้ยแต่ไม่เอาทัสสะวัตถุกะหรือสังขารเตเข้ามาก็ ตัสสะวิสัชนะของมิจฉาทิฏฐิยามิจฉาทิฏฐิยาก็เป็นสามีสมถะในอุปนิสยธรรมะขีดเอาแค่นี้สังขาเตไปตับปัจจัยรับสามีสมถะไม่ได้ อ่าสามีสมถะในอุปนิสยธรรมะขีด แล้วก็ตรงนี้หมดแล้ว แล้วก็เอาว่า ชาทัตติโนตัวนี้ก็เป็น วิกติกตาใน หัวติ เรามีจากที่เรายังไม่ได้สัมพันธ์คือจากสองศัพท์ปะทะสมุจยถะเข้ากับทัสสะวัตถุกะมิจฉาทิฏฐิสังขาเตและ ตัสสา มิจฉาทิฏฐิยาอุปนิสยธรรมะสังขาเต ก็จบประโยคนี้ ประโยคต่อมามีตะมีบทตั้งไหม มีไหม มีบทตั้งไหมไม่มีแต่กับมีอัตโถ นี่ ฉะนั้นเมื่อไม่มีบทตั้งมีอัตโถอัตโถตัวนี้แปลว่าอะไร อ่านว่าอธิบายว่าอ่านว่าอธิบายว่าตัวประธานอยู่นี่เลยนี่ ประธานว่า สัตว์ทั้งหลายนี่มิจฉาทิฏฐิสมาทานา นะ ข้างหน้าแปลว่าเพราะ ชื่อว่าผู้ถือเอาไม่มีแล้วนะชื่อว่าผู้ถือเอาด้วยดีซึ่งมิจฉาทิฏฐิ เพราะอะไรนี่สมาธินตตาเพราะความที่แห่งนี่แห่งอยู่นี่เลยนี่เพราะความที่แห่งมิจฉา ทิฏฐิ แล้วก็นี่สังขาตายะ อันประดิษฐ์นะพร้อมแล้วว่า แล้วก็ตัวนี้คือคณะคือยุคปัจจัยอันประดิษฐ์นะพร้อมแล้วว่าการ การหรืออันก็ได้เอาการหรืออันก็ได้เอาเพราะว่าอันอันแล้วกัน อันหรือการหรือความได้หมด อันประดิษฐ์เพราะว่าอัน แล้วมีกิริยาระหว่างตัวข้างหน้ามาก่อนอัน รู้แล้วนี่วัดอวัชชังวัฏโตจะ ซึ่ง ทำอันไม่มีโทษโดยความเป็นธรรมมีโทษด้วย วัชชังอวัชโตอจะยมตนิกะ ซึ่งธรรมอันมีโทษโดยความเป็นธรรมอันไม่มีโทษด้วย แล้วคณะอย่าลืมแปล ถือเอา ถือเอาออกสุดท้ายเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้แปลถือเอา เสร็จแล้วเมื่อแปลวิจารณตัวแรกคือตัวนี้จบแล้ว วิจารณที่ยังอยู่อีกตัวหนึ่งห้ามหายไปคือ นั่น อ่าเพราะความแห่งมิจฉาทิฏฐิอมฤตนพรแล้วว่าอันรู้แล้วซึ่งทำให้มีโทษโดยความเป็นธรรมมีโทษด้วยซึ่งทำมีโทษโดยความเป็นธรรมไม่มีโทษด้วยถือเอานั่น แล้วก็สมาธินะเราต้องแปลทีหลังสุดเลยเป็นทิฏฐิอันตน ถือเอาพร้อมแล้วหรือถือเอาด้วยดีแล้ว เป็นทิฏฐิอันตนถือเอา อ่าด้วยดีแล้ว แล้วก็ คาจันติย่อมไปทุกติงสู่ทุกติอิติดังนี้แต่ว่าเมื่ออัตโถ ที่เป็นอันว่าอธิบายว่ามันมีนกความยาว เขาก็นิยมใส่ ปันติเตนะ เวทิตโพมา ว่าอันบัณฑิต ถึงทราบ ก็กลายเป็นกรรมะมาจบไปเลย อ่าแล้วสัมพันธ์ยังไง ก็ตตาก่อนเสกตาในคัจฉันติคัจฉันติไอบทจตุวาจก แล้วก็ไล่ข้างในเลยเอติสาตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ สัมมาทิฏฐิยาตรงนี้แล้วก็พักไปก่อน แล้วก็อวัชชังก็วุตกรรมะในยตวาวัจโตตติยาวิสระในยตวา ส่วนวัชชังตัวนี้ก็วุตกรรมะในยตวาอวัชโตก็เป็นตติยาวิสนะใน ยตวาแล้วก็จะสองศัพท์ปทะสมุทยถะเท่ากับอวัชชังวัชโตและวัชชังอวัชโต ยตวาก็ปุพพกาลกิริยาในคานะขีดส่วนคานะสังขาตายะวิสนะของมิจฉาทิฏฐิยามิจฉาทิฏฐิยาก็เป็นภาวาทิสมถะในสมาธินตาสมาธินตาเหตุในมิจฉาทิฏฐิสมาทานามิจฉาทิฏฐิสมาทานา วิสนะของสตา ทุกติงก็สัมปาปุริยกรรมะในคาฉันติอิติสัพพสรุปะในอัโถ อัโถวุตกรรมะในเวทิตโพเวทิตโพกิตบทกรรมวาจกปฏิเตนะอนวิตาในเวทิตโพ แล้วประโยคสุดท้ายอันว่าเนื้อความอันนี้แปลว่าในนะ ในคาถาที่สองอ่าอาจจะไม่ต้องแปลว่าแห่งให้แปลว่าไหนว่าเนื้อความในคาถาที่สองปฏิเตนะอันบัณฑิต พึงทราบวิทยาพึงทราบพุทธ วิปริยาเยนะ โดยปริยายตรงกันข้ามจากคำข้าพเจ้ากล่าวแล้วก็จบ คืออัตโถพุทธกรรมะในเวทโพเวทโพก็เป็นกิตบท กรรมวาจกปณิเตนะนิพตาในเวทิตโพแล้วก็ทุยาคาถายะ พินาคาใน อัตโถ พุทธ วิปริยาเยนะโดยตยาวิสนะในเวทิตโพ ครับ นี่ก็สัมพันธ์แก่ โซนนี้